ดีต้อนรับสู่ช่อง bookma leawkubbb นะครับ วันนี้เราจะพามาไหว้ศาลเจ้าพ่องูจงอางนะครับศาลเจ้าพ่องูจงอางนะครับ ก็จะตั้งอยู่ทางยูเทิร์นกลับรถนะครับ จากโลตัสยูเทิร์นกลับรถมาทางไอ้นั่นนะครับเซ็นทรัลพระราม2นะครับ นี่นะครับศาลเจ้าพ่องูจงอางนะครับ ใครอยากมาไหว้มาไหว้ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปไหว้ศาลเจ้าแม่งูจงอางนะครับ อยู่ซอยพระราม2ซอย48นะครับ อันนี้เข้ามาเป็นศาลเจ้าแม่งูจงอางนะครับ ก็จะมีฉายหนังนะครับ แก้บน 1,000 บาทนะครับ นี่นะครับ นี่เป็นชุดที่จะบูชานะครับพระแม่นะครับอันนี้ศาลตายายบูชาธูป9ดอกนะครับไหว้ธูป9ดอกนะครับศาลพระภูมิไหว้ธูป5ดอกนะครับ อันนี้ศาลเจ้าแม่งูจงอางและลูกนะครับธูป9ดอกเหมือนกันนะครับ อันนี้ใครอยู่ใกล้ก็มาไหว้มาบูชามาขอท่านได้เลยนะครับ นี่นะครับศาลเจ้าแม่งูจงอางใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นไงไปก่อนนะครับ